เอี่ยมแล้วครับ เอี่ยมแล้ว โอ้โห ยังเอี่ยมเลย นี่เจ้าของกุฏิ เจ้าของกุฏิ แม่ เอี่ยม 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 ถ้าฝนมานี่ รับรองใสปิ้ง ปิ้งเลย นี่เคลียร์พื้นที่ เคลียร์พื้นที่ โอ้โห นี่ถ้าเป็นกลางวันแดดส่องนี่ รับรองแจ่มเลยนี่ แม่ จุดนั่ง จุดนั่ง รับ รับแขกอาคันตุกะ พระอาคันตุกะ เตรียมไว้ เตรียมไว้ เดี๋ยวออกพรรษานี่จะมากันหลายรูปหลายองค์ เตรียมพร้อม ตอนนี้ ตอนนี้ขอ ขออะไรนะ ขอ ขอแรงสนับสนุนที่นั่งสำรองพระ เขาเรียกโต๊ะอะไรนะ โต๊ะหินอ่อน อ่า แล้วแต่จะบริจาค นี่เคลียร์พื้นที่ไปแล้ว ตอนนี้ ตอนนี้ทดสอบ ทดสอบแล้วจัดเตรียมรูปแบบ จัดรูปแบบให้ดีๆขึ้น นี่ที่นั่ง ที่นั่งมาใหม่ เสร็จสรรพวันนี้ โอ้โห ใครจะนั่งสมาธิ นั่งหลับ นั่งพักผ่อน เชิญตามใจชอบ อันนู้นนั่งดริงก์กาแฟ น้ำดื่มน้ำชา แม่ ปี ปีนี้เป็นปีพิเศษเลยนี่ ปีนี้ ปีพิเศษ ฝนไม่มาสองสามวันนี้ฝนไม่มาก็สบาย สบายแหมเลย เอาให้ เอา เอาให้ที่แจ่มไปเลย แจ่มไปเลย เดินแล้วไหลลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยนะ <laughs> ทำไม่ถูกใจเดี๋ยวเอา เอาให้เอี่ยมกว่านี้ เกรดเอี่ยมกว่านี้อีก <laughs> แม่แจ่มเลย นู่น นู่นชมวิวไปทางนู้นนู่น นั่งตรงนี้เราชมวิวไปทางนู้น ป่า ป่าไม้ ชุ่ม ชุ่มเขียว